ค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ เครื่องนี้เป็น vivo V ยี่สิบเก้า นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนฝาหลังนะคะ ของลูกค้ามาการฝาหลังแตกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นฝาหลังเก่านะคะ ที่มันแตกนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นฝาหลังใหม่ที่ทางร้านเปลี่ยนไปนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ที่นี่นะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ นี่นะคะ จะให้ดูรอบๆนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะเนียนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าลองดูนะคะ นี่ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ของ iPhone ของ vivo นะคะ ที่ร้านมีแทบทุกรุ่นเลยนะคะ ก็ลองทักมานะคะ ว่ารุ่นอะไรแตกแบบไหนนะคะ แล้วก็จะให้ดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะคะ ร้านเราเนี่ยรับซ่อมทั่วประเทศเลยนะคะ มีรีวิวมากมายเลยนะคะ หลายร้อยคลิปเลย ดูรีวิวใน YouTube ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เทียบให้ดูนะคะ นี่นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปสอนการใช้งานมือถือนะคะ มีรีวิวเกี่ยวกับการซ่อมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ